ผมอนุกูลเต็มวุฒิพงศ์ครับเป็นพนักงานโทรศัพท์ซึ่งต้องทำงานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮนการทำงานต้องทำงานกลางคืนและเวลาทำงานนี้จะมีอาการอั้นฉี่ครับเพื่อที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนต้องเรียกคนขบันไดขึ้นมาทำให้เสียเวลาเราก็อั้นฉี่อยู่ตรงนั้นจนทำงานไปพอถึงขึ้นไปแล้วแทนที่จะได้ฉี่ง่ายๆมันก็ไม่ง่ายซึ่งมันเป็น บ้านคนและถนนเป็นอะไรอย่างนี้พอนานๆขึ้นรู้สึกว่ามันฉี่ไม่ออกปวดปวดอันทะครับปวดจนให้เมียเนี่ยไปให้หาซื้อยามาให้รับประทานก็เป็นยาธรรมดามันก็เหมือนเดิมพอไปเข้าโรงพยาบาลหมอเขาจะรู้แล้วว่าหมอเขาต้องแย่ต้องสวนเราไม่อยากทำเราหนีเลยครับหนีออกจากโรงพยาบาล แล้วมีครั้งหนึ่งคล้ายๆว่าผมจะพักผ่อนไม่เต็มที่ผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็วูบมาเลยเริ่มมาจากตรงเส้นเลือดสมองตีบนี่แหละคปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับพอรู้สึกตัวอีกทีคือมันยกขาไม่ได้แล้วก็มองคน่จำไม่ได้มองใครว่ามันมองหน้าเราเยอะตอนมาอยู่บ้านได้ประมาณ ร่วมปีครับแฟนขายโจ๊กแล้วก็มีคนที่รู้จากเรื่องนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแฟนแฟนก็เลยมาทดลองให้กินมันมาไล่คู่อันนะัต้ตัวตัวนั้นมันเป็นมาก่อนเป็นมาก่อนก็รู้สึกว่าดีดีไปแล้วนะรู้สึกว่าดีเลยแหละดีแล้วเราก็ปกติเที่ยวทำงานกินเหล้าดุดบุรีคือหลังจากนั้นจากที่นอนอยู่ มองหน้าคนเป็นหลายๆหน้าเริ่มขยับได้อะไรได้เอ๊ะมันดีแล้วเราก็ใช้หัดเดินพอทําได้เดินได้ขยอย่างเราไม่เอาแล้วบอกห้มเมีเอาไปเก็บเลยเดี๋ยวมันไม่ดีเราก็เดินด้วยตัวเองจากที่ว่าตรงลิ้นีปากฝั่งข้างขวามันจะชา,ชามันก็เริ่มหายเอ๊ะมันดีเราดื่มน้ําอะไรมันก็ไม่หยดย้อยแล้ว ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไปไหนมาไหนได้ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับขอบคุณผลิตภัณฑ์พอนิตินครับขอขอบคุณครับ